อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าอถรคืออะไร และมีบทบาทหน้าที่ยังไง ในฐานะที่ผู้ช่วยเจี๊ยบเป็นอถรของตำบลจุนอำเภอจุนจังหวัดพะเยา จะพามาทำความรู้จักกับอถรค่ะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยเจี๊ยบ นางบันทิยาตาแก้ว ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง บ้านสร้อยศรีพัฒนาหมู่ที่ 16 ตำบลจุน อำเภอจุน จังหวัดพะเยาค่ะ และก็เป็นอถรอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกของตำบลจุนค่ะ ค่ะ ในสำหรับการทำงานด้านอถรนะคะ อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ตัวของผู้ช่วยเจี๊ยบเองก็ทำงานต่อเนื่องในด้านนี้มาเป็นระยะเวลา 6 ปี ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2562 จนถึงปัจจุบันค่ะ คือทำงานร่วมกับเทศบาลตำบลจุน แล้วก็องค์กร ต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องแยกขยะในระดับครัวเรือนนะคะ ที่ตัวเองเป็นต้นแบบแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมที่บ้านของผู้ช่วยเจี๊ยบค่ะ ซึ่งการคัดแยกในระดับครัวเรือนนั้น เราจะแบ่งขยะออกเป็นประเภทดังนี้ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
Ain't no worries on the dance floor. Just let the weight off your shoulders. Show 'em what you're made of. Right here, right now. Ain't no worries when you let loose. Tonight, let's remember that the past is in the past and it's our time.
ค่ะ และนี่คือนวัตกรรมในด้านการบริหารจัดการขยะนะคะ ที่ทำงานร่วมกับเทศบาลตำบลจุนนะคะ แล้วก็ได้มอบให้กับทางบ้านสร้อยศรีพัฒนาหมู่ที่ 16 ค่ะ
Just disappears when you look at me. Nobody else around is dragging us down. And now you know there's one thing left to do. So let's dance for hours, letting time pass like the wind. What's on your
ค่ะนอกจากเราจะมีการคัดแยกขยะแล้วนะคะ
mind?
ทางบ้านสร้อยศรีของเราก็จะมีกลุ่มฮักสร้อยศรีค่ะ การขยายผลการดำเนินงานของอถรนะคะ 1. สร้างแหล่งเรียนรู้ ที่บ้านสร้อยศรีพัฒนาหมู่ที่ 16 ตำบลจุน มีแหล่งเรียนรู้ด้านการบริหารจัดการขยะค่ะ เป็นหมู่บ้านขยะเป็นศูนย์ โดยได้รับรางวัลหมู่บ้าน Zero Waste จากกรมควบคุมมลพิษ ปี 2563 และปี 2566 ในระดับดีเยี่ยมค่ะ 2. ตัวดิฉันเองเป็นวิทยากรประจำแหล่งเรียนรู้ ได้ถ่ายทอดความรู้กับผู้มาศึกษาดูงาน สอนกลุ่มเป้าหมายอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายค่ะ